บุษบาบานเช้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บุษบาบานเช้า
บุษบาบานเช้าลูกทุ่งมาเลยครับวันนี้แบบว่าเต็มโชว์เลยนะครับ โอ้โห โอ้โห
อ่า
โอ้โห คือวันนี้เนี่ยแขกรับเชิญของเรานะครับ เป็นนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหม่ไฟแรงเพิ่งจบจากบ้าน
อืม
AF มา
อื้อหือ
คนหนึ่งจบมาตั้งแต่
อ๋อ
AF สอง
ค่ะ
อีกคนหนึ่งเพิ่งจบมาตอน AF ห้า
อ่าดูเป็นสำนัก
อ๊อฟหนิม สุขโขสโมสร
โอ้โห
นี่ มาแน่วันนี้
มาเลยวันนี้
อือหือนี่ แต่ว่าก่อนที่จะไปเจออะไรเก๋ๆนะคะ
ค่ะ
ขอเมานิดนึงว่าช่วงนี้เปิดเทอมแล้ว
ครับ อ๋อผมเข้าไปดูไฮไฟว์
อืม
อ๋อ
แฟนคลับของเราครับ เด็กๆเยอะนะ บอกว่าไม่ได้ดูบุษบาบานเช้าแล้ว เพราะว่าเปิดเทอมต้องไปโรงเรียน
เอ๊ะวันนี้พวกเราก็โดดเรียนกันมาใช่ไหมคะ
อืม
โอ้โห
ว้าย
กล้าพูด
โหโหคิกซิ
หมดวัยไปแล้ว
เออ
ดี วันนี้เด็กๆไม่มาใช่ไหมคะเดี๋ยวจะขอขึ้นฉอฉิงที่หน้าจอนะคะ
ครับ
เฮ้ยคุณจะขึ้นได้ไงนี่รายการตอนเช้านะคะคุณ
มันจะติดเลทหรือเปล่าฉอชิงเนี่ย
อุ้ยติดลงติดเลทอะไรชอฉิงที่ว่านี่ก็คือว่าสวยเฉพาะที่พิเศษเฉพาะชาวบุษบาบานเช้าต่างหาก
โอ้โห
โอ
โอ้โห
ไหนไห้นอะไรมีอะไร
ย
นี่เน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 ่
พิเศษ
มีผลไม้
เห็นไหมคะ
ทำไมฮะ
นี่เดี๋ยววันนี้เราจะมีผลไม้ปั่น สูตรพิเศษเลยนะคะ เอามาฝากคุณผู้ชมชาวบุษบาบานเช้า โดยคุณแม่ยังสาววรรณสาทองวิเศษ
จริงว่า
อืมเห็นบอกว่ามี
ค่ะอืม
อ๋อ
สูตรน้ำผลไม้ที่ทำให้ร่างกายเนี่ยสมบูรณ์เปล่งปลั่งนะเฉพาะสำหรับชาวบุษบาบานเช้าเลยใช่ไหม
โอ
เห็นไหมบอกแล้วว่าต้องขึ้นช้อชิง
อ่าก่อนก่อนมาพูดผลไม้นะครับ
อืม
เดี๋ยวเรามาดูข่าวนี้กันก่อนดีกว่า
ค่ะ
เป็นข่าวดีของคนไทยนะครับ เพราะว่าสัตว์ไทยๆเลยเนี่ยนะครับ พันธุ์ไทยเลย นกกระเรียนสายพันธุ์ไทยนะครับ ตอนนี้เขามีการเพาะพันธุ์ได้ถึง
อืม
หนึ่งร้อย ตัวแล้ว ซึ่งวันก่อนเนี่ยเขาก็มีการแถลงข่าวนะครับ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อม ปล่อยนกกระเรียนที่เพาะพันธุ์ได้เนี่ยกลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับ งานนี้นะครับผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ครับ ดรโสพลดำนุ้ยนะครับ ก็ออกมาแถลงข่าว ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเขามีการสำรวจนกกระเรียนพันธุ์ไทยตามธรรมชาติที่อยู่ตามป่าเนี่ยนะครับ พบว่าหายไปหมดเลย
อืม
คือตามสถิติเนี่ยแต่ละปีก็ค่อยๆ ลดลงลดลงลดลง จนในที่สุดไม่พบนะครับ แต่ว่าในสวนสัตว์เนี่ยยังมีอยู่ อันนี้ต้องบอกว่าสวนสัตว์โคราชนะครับเป็นผู้เพาะพันธุ์ตามแนวทางพระราชดำริของพระองค์ท่านนะครับ ที่ต้องการให้เพาะพันธุ์นกกระเรียนพันธุ์ไทยเนี่ยครับหน้าตาของมัน แล้วก็เพาะได้ถึง หนึ่งร้อย ตัวแล้ว เดือนหน้าครับมิถุนายนก็จะปล่อยพวกมันเนี่ยกลับคืนสู่ธรรมชาติ
โอ้โห
อืม
นี่มาโชว์ด้วยนกกระเรียน
เอ๊ะคล้ายๆพี่กุ๊กนะ
ใช่พันธุ์นี้หรือเปล่า
คล้ายๆพี่กุ๊กกับกวางป่ะวันนี้
คืออันนี้เนี่ยคุณหมอกำลังทำอะไรครับ
นั่นน่ะสิเอ๊ะ
เออ อันนี้
คุณหมอกำลังทำอะไร
อันนี้คือป้องกันการสูญพันธุ์หรือเปล่าคะวิธี
เอ๊ะไปไปทำอะไรข้างหลังมันฮะเนี่ย คือ
จำลองการผสมพันธุ์
เขาบอกว่านกกระเรียนที่จะถูกปล่อยออกไปสู่ธรรมชาติเนี่ยนะครับ
ฮะ
ค่ะ
เขามีการเลี้ยงที่โคราชเนี่ยนะฮะจำลองสภาพแวดล้อมจริง ๆ เลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง
อืมคือ
ว่าเอานกกระเรียนไปปล่อยเนี่ยแล้วมันจะแบบว่าหากินไม่เป็นมันจะอดตาย
คือมีการซ้อมว่าเขาสามารถออกไปเจอสภาวะจริงได้มีการสมมุติแล้ว
คือแบบซ้อมเลยนะ แบบใครจะเอาปืนไปเล็งไปยิงมัน
อ่า
ซ้อมให้บินหลบด้วย
ยังจริงเหรอเนี่ยอันนี้มั่วแล้วเนี่ย
อันนั้นเยอะไป อันนั้นเยอะไปนิดนึงคือซ้อมให้มันรู้จักหาอาหารเองไม่ใช่ว่าต้องมีแต่
อ่า
อืม
คนคนเลี้ยงเอาแบบเอาปลาไปให้เอาหอยอะไรไปให้
เออรอเขามาป้อนอะไรแบบนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะแล้วแล้วอย่างเนี้ย
อ๋ออันนี้เป็นนกกระจอกเทศ
นี่พันธุ์อะไร อ่ะอ๋อ
นกกระจอกเทศพันธุ์ดำ
เออก็ดูชุดสิฮะแบบว่ามาเป็นนกกระจอกเทศเลย
เออ อ่ะจบเพอะนะเรื่องนกเรื่องกระจอกอะไรเนี่ยคะ
เออ ครับผม
เออช่วงนี้เนี่ยแต่งชุดมาอย่างนี้เนี่ยอยากจะฟังเพลงลูกทุ่งแล้วเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยที่เขามารายการเรานะโอ้โหแฟนคลับเนี่ยมาเต็มเลยตอนแรกนึกว่ามาหาเป้
ใช่คือตอนแรกเนี่ยเราลงมาจากรถใช่ไหมจากช่องห้าเลยเดินลงมาปรากฏว่าเห็นแฟนคลับกลุ่มหนึ่งเดินสวนกันมาครับไอ้เราก็เนี่ยโอ้โหแฟน
ค่ะ อืม
เห็น
บุษบา
เออเห็นกล้องปุ๊บปันหน้ารอเลย
มาแต่เช้า คือเขาถือกล้องมากันใหญ่เลยนะผมก็เดินเดินสวนกัน
แอคใหญ่เลยค่ะ
สักพักเดินสวนกันไปอ้าวเลยครับเลยไปไหนไม่รู้ครับปรากฏว่าอ๋อเป็นแฟนคลับของแขกรับเชิญของเรา
ปรากฏว่า
ใช่แล้วไปชมกันเลยดีกว่ากับอ๊อฟหนิมสุโขสโมสร
อืม
แววสำเนียงเอียงหูก็รู้ว่านางช่างสุขจังลูกจ้างคนทางไร แอบปองรักน้องสาวบนเขาใหญ่พี่สุขใจเมื่อได้ยินเสียง นาง ลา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  ลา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  เฝ้าเมื่อมองนวลน้องบนเขาชันจิตผูกพันทุกวันไม่เว้นว่างเธอเป็นใครอยู่ไหนนะเอวบางอย่าปิดบังอำพรางเลยเนื้อเย็น เจ้าคนดีหลอกพี่ดังผีอำอย่าใจดำมัวทำเป็น ล้อเล่นเสียงสะท้อนกระดอนจากเขาเด่นพี่อยากเห็นหรือเป็นนางไม้ป่า ลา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 
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับอ๊อฟห
สวัสดี
ะ
นิมนะครับสุโขสโมสรนะครับแต่ต้องบอกว่าแฟนคลับเยอะจริง
ค่ะ
ๆ เลยนะฮะ
อืม
เดี๋ยวเชิญด้านหน้าหน่อยดีกว่า
ครับผม
เดี๋ยวแฟนคลับถ่ายรูปไม่ชัด
อืม
แฟนคลับยืนไกลเหลือเกิน เดี๋ยวซูมมาไม่ถึงนะเมื่อกี้เห็นท่าเต้นแบบมันมากเลย
อืม
นะ เห็นบอกว่าของอ๊อฟเองนี่ตอนอยู่บ้าน AF คลั่งไคล้มากเลยหนุ่มเกาหลีเลนใช่ไหมฮะ
ครับผมครับใช่ฮะ
แล้วตอนนี้ยังคลั่งไคล้เขาอยู่ไหมฮะ
ก็ข้างคล้ายอยู่แต่ก็เรียกว่าไม่บ้าพลังเหมือนเมื่อก่อนแล้วฮะ
ทำไมเมื่อก่อนบ้าพลังยังไงครับ
มาอะไร
เมื่อก่อนคือตอนอยู่ในบ้าน AF นะครับก็เพิ่งมีโอกาสครั้งแรกที่ได้ดู
ครับ
เอ็ม วี ของเรนเป็นคอนเสิร์ต
ครับ
อืม
แล้วแบบว่ารู้สึกเปิดแรงบันดาลใจทันทีจะแรงเยอะกว่านี้ฮะแต่เดี๋ยวนี้เริ่มเริ่มเบาลงมาแล้ว
เหรอฮะ ลองเต้นได้ไหมฮะ น้องหนิมระวังนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเถิบมาด้านนี้ดีกว่าเถิบมาเออ
นิดหน่อย พื้นที่นิดนึงครับ ครับเอาฝากฝากใหม่
อ่ามามาเดี๋ยวเอาใหม่มา
อ่ะขอขอจังหวะเป็นไทยๆก็ได้
Music เตรงเตรงเต
โอ้โห
โอ้โห
รง
จะจะเต้นยังไงเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
ฮะ
ครับอ่ะตบมือก็ได้ตบมือก็ได้
อ่ะ
อ่ะ
จ้ะ
เออ
เอาเอา
โอ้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 
โอ้โห
เออ
โอ้โอ้โอ้โห
โอ้โห
พอแล้วพอแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ขนาดพลังไม่เยอะเท่าแต่ก่อนนะ
สุดยอด
นะ
ครับนึกว่าเป็นชายกลาง
โอ้โหนี่ยัง
เออ
เห็น
ไม่ใช่ละ
เห็นบอกว่าหนิมมีมาอวดเหมือนกัน นี่เรนเป็นเกาหลี หนิมก็มีเกาหลีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ เป็นเป็นวงอะไรฮะ ที่บอกว่าวันนี้จะมาโชว์ อ๋อ Nobody
อ๋อ
Wonder
นี่เลย นี่เลย
Wonder Girl
Girl
ขึ้นเลยขึ้นเลย
มาครบแล้วห้าคน
อ่ะพอดีห้าคนพอดี
มา
ห้าคน
เราด้วยอะฮะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
อ่ะหนึ่ง
เอาด้วยเลย
เราด้วย
เอาด้วยเลย
อ่ะหนึ่งสองสาม I want nobody nobody but you
No มา
โอ้
ตาจิกตาจิกด้วยต้องตาจิกด้วยนี่
ย
อ๋อเหรอ
ถอดมาจาก เอ็ม วี เลย
โอ้โห
ตาจิกด้วย
เอ๊ะอันนี้อันนี้
ต้องทำตาจิกนะ
อันนี้อ๊อฟจริงๆแล้วเป็นแฟน Wonder Girl หรือเปล่าเนี่ย
ดูเต้นคล่องมาก
ทำไมรู้ดีล่ะหนู
จริงๆจริงๆแล้วใช่กว่าเรนอีกฮะ
เออ
ไม่ใช่
จริง ๆ ที่ชอบมากคือ Wonder Girl เลย
เออ อันนี้ฝึกท่าเต้นมาอย่างดี
นะ
อ่าต้องบอกว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ในบ้าน AF มาทุกคนก็ได้ฝึกเต้นฝึกร้องฝึก acting สารพัดเลยทำให้
ครับครับ
อืม
ทุกวันนี้นี่ก็โอ้โหความสามารถหลากหลายมากนะคะแต่ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหม พอมาร้องลูกทุ่งแล้วโอ้โหเปลี่ยนเปลี่ยนแนวไปเยอะไหม
เปลี่ยนเลยครับผมก็คือออกจากบ้าน AF มาก็ ยังเป็นยังติดสตริงอยู่นะครับแต่ว่าพยายามจะพยายามจะให้ให้ให้แฟนๆเพลงได้ได้รู้ได้ค่อยๆเข้าถึงกันไปครับว่าอ๊อฟเนี่ยเป็นชอบในความเป็นลูกทุ่งนะครับแล้วพอมาอยู่ในสายลูกทุ่งแล้วเนี่ยก็รู้สึกชอบนะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าดูแบบว่าจริงใจดีอ่ะสิ่งแวดล้อมทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ทั้งคนฟังทั้งคนร้องเพื่อนร่วมร้องเงี้ยทุกคนจริงใจหมดเลยครับน่ารักครับ
อืม
เฮ้ยพูดอย่างนี้นี่อัลบั้มเก่านี่เพื่อนไม่จริงใจเหรอฮะ
แล้วมัน เออ ยังไงเนี่ย
ไม่ใช่แต่ว่าแบบว่า
เอ่อพอเราไปเจอคนลูกทุ่งจริง
ก็
ๆ เราจะสัมผัสได้ว่า
อืม
เจอคนลูกทุ่งแล้วเขาคือเขาตรงๆไงฮะ
เขา จริงจังเขาง่าย
อ่าเรียก
อ๋อ
เฮ้ยขอยืมตังค์หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ว่าอยู่ในสายเลือดของเขา
ๆ ให้ยืมไหม
เอ๊ะ
ให้ยืมไหมเอ๊ะ
สมมติเป็นเป็นสตริงมาเจอกันก็บอกเอ้ยนายก็ต้องแบบเออมีมีค่อยๆสมมติไงอ้อมค้อมหน่อยแต่สมมติว่าเป็นลูกทุ่งอย่างเงี้ยมาเจอเพื่อนกันเฮ้ยเพื่อนยืมตังค์หน่อยสักห้าร้อยอะไรเงี้ย
อ้อมค้อมหน่อยเออ
แล้วตอบว่า
เอออย่าหวัง
โหง่ายๆเหมือนกัน
อย่าวาง
โอ้โห
ตอบง่ายๆ
อันนี้ก็จริงใจกลับเหมือนกัน
จริงใจกลับเหมือนกันครับ
ครับอ่ะแล้วส่วนน้องหนิมล่ะครับ
ค่ะหนิมก็ชอบเพลงลูกทุ่งมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็จะเปิดให้ฟังทุกเช้า ทุกเช้าก็กรอกหูมาก็ไม่ได้ฟังเพลงแนวอื่นเลย
อืม
อืมอยู่ในบ้าน
ค่ะ
AF จนมาถึงทุกวันนี้คือเราก็ happy กับการที่จะร้องลูกทุ่ง
ใช่ค่ะ
อื้อหือแบบ
อืม
ก็เป็นเพลงแนวที่รักเลย
นี้นะคะถ้าเผื่อลูกทุ่งอยู่ในสายเลือดขนาดนี้สงสัยช่วงหน้าต้องมาคุยกันแบบยาวๆแล้วล่ะค่ะในช่วงหน้านะคะเราจะมาติดตามเส้นทางลูกทุ่งของเขาทั้งคู่กันค่ะ
นั่งรถบนโคราชประกาศหวังพบน้องนาง
ค่อยลง ดังขึ้น ดังอีก
ทั้งรัก